ร้องสอบทักษิณไม่มีสิทธิ์แต่งชุดขาวข้าราชการ สนธิญาสวัสดีอดีตผู้สมัครสวเข้ายื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล ขอให้นายกรัฐมนตรีตรวจสอบทักษิณชินวัตรแต่งชุดขาวในวันโปรดเกล้านายกรัฐมนตรี ว่าการแต่งชุดขาวใช้สิทธิ์ของหน่วยราชการใด ชุดข้าราชการที่นายทักษิณใส่ในวันโปรดเกล้านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเป็นการทำผิดกฎระเบียบ เพราะนายทักษิณถูกถอดยศตำรวจไปแล้ว อีกทั้งยังมีคำพิพากษาศาลถึงที่สุดไปแล้ว กฎสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยเครื่องแบบข้าราชการการเมือง พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้อ สิบสาม อนุ สาม ระบุว่าผู้ที่ถูกจำคุกโดยมีคำพิพากษาถึงที่สุด หรือคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายให้จำคุก จะไม่มีสิทธิ์แต่งเครื่องแบบข้าราชการการเมือง ดังนั้น นายทักษิณเป็นอดีตนักโทษที่ศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก จึงไม่มีสิทธิ์แต่งเครื่องแบบข้าราชการ